สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตเอาแมสลงนิดนึงเดี๋ยวอยู่ในห้องคนเดียวนะครับ ขออนุญาตถอดแมส เสียงไม่ชัดนะครับ ก็ วันนี้มี หมวกกันน็อกนะครับ ตัวใหม่มาให้ดูกันนั่นก็คือตัว JUST1 J1 นั่นเองนะครับ J1 ตัวนี้เป็นรุ่น J18 ถามว่า J18 แตกต่างกับตัวอื่นยังไงนะครับ ก็คือ J18 ที่ผมได้มาตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทาง JUST1 Thailand นะครับ ก็มีความแตกต่างจาก J18 ทั่วไปก็คือ ถึงแม้มันจะเป็นรุ่นปีนี้นะครับ แต่ความแปลกนั่นคือตรงนี้ครับ MIPS ก็คือ MIF นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ MIF เนี่ยมันก็จะลด นะครับ เรื่องของ ซับแรงกระแทกด้านในมางั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าฟองน้ำด้านในของตัว J18 ใหม่ล่าสุดเนี่ย มันมีความแตกต่างตรงไหนอ่ะมาเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองนะครับ ตัวนี้เป็นสีนะครับ ดำลายพรางนะครับ ต้องขอบคุณทาง JUST1 Thailand นะครับ ที่ส่งหมวกนะครับ มาให้ รีวิวแล้วก็ test กันสำหรับปีนี้นะครับ ก็ อยู่เคียงคู่กันกับ ผมเนี่ยมาก็เข้าปีที่ 4 ละปีที่ 4 ที่ 5 แล้วนะครับ ก็ได้ใช้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกปีนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวล่าสุดนะครับ หลายท่านอาจจะเห็นและหลายท่านอาจจะยังไม่เห็นนะครับ รูปร่างหน้าตาโดยรวมก่อนผมให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ โดยรวมเนี่ย ก็เป็น JUST1 J18 ใน body ปกตินะครับ ก็จะมีในเรื่องของสี ที่ออกแบบมาใหม่นะครับ ก็เป็นสีดำด้านนะครับ ตัดด้วยลายพรางสีเทานะครับตัวใบนี้เป็นไซส์ M นะครับ 57 58 แต่สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดคือมีสติ๊กเกอร์สีเหลืองติดอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ ที่อ่านว่า MIF นะครับ ตรงนี้มันมีความแตกต่างตรงไหนนะครับ ก็จะมีบอกอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ มันมีความพิเศษตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ นี่เป็น first เลยนะครับ ก็คือ ครั้งแรกที่มาถึงนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อน หมวกเพิ่งแกะกล่องเลยนะครับ ก็จะให้ดูว่า ตัว MIF เนี่ย มันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ จะเห็นเลยได้ว่า ข้างในนะครับ ตัวหมวกถอดง่ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นิดเดียว แกะง่ายมากนะครับ การ service ทำความสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ทั้งจุดล็อกตัวล็อกต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับ สามารถถอดซักได้บ่อยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านใน จะมีแผ่น MIF นะครับ รองรับแรงกระแทกของศีรษะนะครับ ลดเขาเรียกว่าอะไรครับ ลดการสะเทือนของ ตัว เนื้อสมองก้านสมองเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ของทาง JUST1 เพิ่ง ออกแบบมาในไทยเนี่ย น่าจะมาเป็น J18 รุ่นแรกๆนะครับ จริงๆแล้วมันมีมาในรุ่นก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของ Downhill นะครับ Downhill ก็มีมาแล้วในส่วนของใบที่เป็นคาร์บอนนะครับ พอมาถึงใน J18 รุ่นนี้เนี่ยมีมาแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่า มันมีวัสดุพิเศษเพิ่มเข้ามาในส่วนของ MIF ด้านในนะครับ ก็ช่วยซับแรงกระจายแรงกระแทกต่างๆ ส่วน body หมวกนะครับ รู้สึกว่าน้ำหนักจะปรับเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ 1,300 กรัม นะครับ สวยมากนะครับ เข้ามาถึงมือผมเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปนะครับ มีคำว่า J1 เพิ่มเข้ามาในกล่องนะครับ ก็จะมีถุงหมวกมาให้นะครับ มี manual แล้วก็มีแก๊ป raining แก๊ปเหมือนเดิมนะครับ แก๊ปฝนนั่นเองเวลา ฝนตกเวลาอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถใส่แก๊ปใสเพื่อเราจะก้มหน้ามองทางได้นะครับ รีวิวสั้นๆนะครับ ก็คือให้ดูว่า หมวกรุ่นใหม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ นอกจากสีสันแล้วคุณจะได้อะไรเมื่อคุณซื้อ JUST1 J18 รุ่นปัจจุบันนะครับ 1. เสริมความปลอดภัยให้กับผู้สวมใส่ ลดแรงกระแทก เพราะว่า ตัว MIF เนี่ยลดในส่วนของการกระเทือนที่ตัวเยื่อสมองแล้วก็ตัวก้านสมองนะครับ ก็ลดลงไปได้หลังจากที่เขาวิจัยหรือพัฒนาออกมาแล้วนะครับ ทาง JUST1 ก็เลือกใช้นะครับ มาในหมวก J18 แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น คุณตัดสินใจไม่ผิดแน่นอนนะครับ ที่จะเลือกหมวก JUST1 ไว้ใช้นะครับ ตัวนี้มูลค่าราคานะครับสนนราคาเนี่ยติดต่อตามหน้าเพจหรือราคาขายอยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทนะครับ ก็สามารถติดต่อซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ แล้วก็ทาง JUST1 Thailand ด้วย ส่วนผมนะครับได้รับมาแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทาง JUST1 มาก ๆ ที่ support ผมมาโดยตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูว่า การสวมใส่เนี่ยรู้สึกว่าฟองน้ำเนี่ย มีการออกแบบมาใหม่นะครับ ก็นุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีชั้นที่หนาขึ้นนะครับ ลดแรงกระแทกต่างๆ รวมจนถึงตัวนะครับ Emergency Remove นะครับ ก็มีมาให้ก็คือเราสามารถดึงตรงเชือกเส้นสีขาวนะครับ ก็สามารถดึงแก้มของทางนวมออกได้เลย เวลาถอด Accident อะไรต่างๆ มันก็จะง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณจะเสียเงิน ร่วมหมื่นบาท เพื่อซื้อ safety ให้กับคุณ คุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็ฝากตัว JUST1 ไว้เป็นตัวเลือกว่า คุณมองหาหมวกกันน็อกวิบากตอนนี้ก็คงต้องเป็น J18 นะครับ ซึ่งเป็นหมวกที่ได้รับความนิยม จริงๆแล้วเขามีรุ่น J39 J38 นะครับ รวมถึง J32 คิดนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดจะเป็น J12 J12 ก็จะเป็นวัสดุคาร์บอนนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยความนิยมแล้วก็ การเลือกซื้อต่างๆเนี่ยก็ยังเป็น J18 แล้ว J18 ผมเองใส่แล้วรู้สึกว่า มุมมองกว้างขึ้น แล้วก็ตัวเมาส์เองเนี่ยมีระยะที่มันเหมาะสมไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไป แก๊ปหมวกก็ออกตัวหมวกเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊ปหรือเป็นอะไร ดีไซน์ของหมวกก็ออกมาดูร่วมสมัย แล้วก็ ถูกใจผมมากๆนะครับ สำหรับ ท้ายนี้ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าทุกครั้งที่เราขับขี่นะครับจักรยานยนต์วิบากหรือ motard หรือเพื่อนๆที่ใช้ แนว adventure หรือแนวหมวกเป็นประเภทนี้เป็นโมโตครอสอะไรต่างๆเนี่ย ก็อยากให้เลือกหมวกกันน็อกที่ดีนะครับ แล้วก็ หมวกเนี่ย ซึ่ง ควรนะครับควรจะมีการเลือกใช้อายุที่มีระยะเวลาจำกัด บางครั้งข้างนอกยังสวยอยู่ แต่ฟองน้ำข้างในไม่ดีแล้วก็ยังใส่อยู่ ก็อาจจะเสี่ยงเกิดอันตรายได้ เดี๋ยวนี้ก็จะมีการ ข้างนอกก็มีซ่อมฟองน้ำละนะครับ หรือไม่ก็ลูกค้าก็อาจจะปรับเปลี่ยนขายต่อแล้วก็ปรับเปลี่ยนหมวกกันไป ส่วนทาง JUST1 เองก็มีฟองน้ำนะครับจัดจำหน่ายอยู่ก็สามารถสั่งซื้อได้กับทาง JUST1 Thailand ยังไงนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยสำหรับย้ำอีกที มิฟ ใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ JUST1 J18 ในโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ลองเดี๋ยวผมจะไปลองสวมใส่ดูแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าใส่แล้วรู้สึกยังไง แต่ว่าคงไม่เอาไปกระแทกนะครับ เพราะว่า เหตุเหล่านี้มันเป็น เหตุสุดวิสัย ถ้าเราเจออุบัติเหตุแบบนี้จริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับยังไงก็ฝากตัว JUST1 ไว้ด้วย แล้วก็ติดต่อจาก JUST1 Thailand ได้เลย ผมก็ต้องกราบขอบคุณ JUST1 Thailand ด้วยที่ส่งสินค้ามาให้ test แล้วก็รีวิวในครั้งนี้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ